สวัสดีครับมาพบกับผมกอล์ฟ OMC OHMYCARD เช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็เป็นบล็อกที่สองแล้วครับของสำหรับช่องของเรานะบล็อกแรกเขาอิ่มเอมใจไปแล้ว อันนี้เป็นบล็อกของผม เรามาดูซิว่าบล็อกของผมจะได้อะไรไหมนะครับ เหมือนเดิมครับก็คือมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แบบนะครับ และตอนนี้เป็นการ์ด One Piece การ์ดเกมเป็นเป็นชุดแรกนะครับอ่า โอ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นของโอ้โหมีการ์ดตกใส่ของเราผมด้วยนะ
ครับผม เอาผมวางให้เสริมดวง
บล็อกผมมันจะมีอ่ะเสริมดวงอาจจะได้ดีก็ได้ บริษัทการ์ดเดสนะครับ บริษัทเดียวกับการ์ดดิจิมอนนะครับดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็อ่าแบทเทิลสปิริตนะครับ
อืม ต้องคู่กัน
แล้วก็อ่าบันไดนะครับเป็นผู้ผลิตนะ ข้างหลังนะครับ ของแท้ต้องเป็นแมวทอง เอ้ยแมวเงินนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็
ใช่ครับผมแมวอะไรก็ได้แมวเงินแมวทองได้หมด
ผู้นำอ่าใช่ครับ ผู้นำเข้านะครับ ก็เป็นบริษัทคิดแอนด์คิดนะครับผม
โอเค
อ่านี่คือของถูกกฎหมายเข้ามาอย่างถูกต้องแน่นอนนะครับบล็อกที่เราได้มาเรา pre-order ไว้นะครับ หลายเดือนมากครับ ราคาตอนเรา pre-order หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ราคาที่รับกันนะวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวดูก่อน
สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ หนึ่งตั้นราคาไปอยู่ที่ สามหมื่น บาทแล้ว โอ้โห นี่มันราคาทองคำหรือราคาอะไรกันเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราไปแกะดูกันดีกว่านะครับ เราอยากจะได้มีแชงแล้วต้องมียามาโตะ
ตอนนี้ผม
ผมมาต้องอยากได้ยามาโตะนะครับ แต่ว่าผมจะเอาเป็น art แบบ full art เป็น art แบบ
เสกพีเอ
เซกพี เอ นะครับ อ่า เรามาเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเจอมาด้านหลัง เราจะเปิดจากด้านหน้านะครับ เราจะเปิดจากด้านหน้า
เพราะว่าเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่อยู่ซองหลัง
ครับ
โอ้โห มันน่าผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ซองหลังแรกมันก็เปิด
อันนี้เหมือนเป็น topper ใช่ไหม topper ที่เขา
ใช่ topper จะเป็นพวก พี เอ topper บล็อกแรกเป็น
ครับ นับก่อนครับ
ตอนแรกบล็อกแรกเป็นตัวฮูทู
นะครับ
เห็นปะเห็นเนาะ
หนึ่งสองเห็นครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งบล็อกนะครับ จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ซองครับหนึ่งซองนะครับ จะมีทั้งหมด อ่าหกใบนะครับ และจะมีด้งเด็กเอ้ยจะมีด้งให้หนึ่งใบด้วยใช่ไหมในหนึ่งซองแสดงว่าหนึ่งซองจะมีเจ็ดใบนะครับที่ได้มานะครับ
ได้
และในหนึ่งบล็อกครับ มันจะมีสุ่มเป็นด้งพิเศษนะครับ เป็นด้งที่เป็นฟอยล์นะ แล้วเป็น art เอ่อเริ่มต้นของ ของเอ่อเรื่อง One Piece นะครับนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะเอาจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ผมจะเอาจากด้านหน้าก่อนเลยนะ อันนี้แล้วเราจะไล่ไปข้างหลังครับ ซองแรกครับ ตื่นเต้นมากนะ เป็นการที่รอคอยมานานแสนนานอยากเล่นมากนะครับ การ์ดนี้นะครับได้ทั้งสะสมนะครับ แล้วก็ได้ทั้ง
เป็น
อ่าเอามาเล่นได้ด้วยนะ เป็นการ์ดที่เล่นสนุกเล่นง่ายนะ
เข้าใจง่ายมาก
เข้าใจง่ายมากๆเลยอ่าด้านหลังนี่ครับเป็นการ์ดด้งนะครับด้งที่เป็นฟิล์มเลสนะครับ จะได้มาทุกซองเลยนะครับ แล้วก็อ่าใบแรกนะครับเป็นเบตามี่นะครับ สีฟ้านะครับอ่า
ๆขอคอเข้าได้ไหมผมอีกสักใบหนึ่งนะ
ได้จัดไปนะครับ เขาอยากได้สีฟ้าแต่ผมอ่ะอยากได้สีแดงก็ได้นะครับ
เขียวก็ได้
หรือจะเป็นสีเขียวก็ได้นะครับ ผมเล่นสีเขียวคิดอยู่นะครับนะตอนนี้นะ ใบนี้ก็เป็นกลุ่มของอ่าเป็นพันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางนะครับลูฟี่นะครับ แล้วก็การ์ดของใช้อีกแล้วครับ ของใช้ของพวกเอ่อก็ปอกดาบแดงนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับเป็นลูกน้องของอ่าคิดนะครับ และใบสุดท้ายจะเป็นใบฟอยล์นะครับ เราลุ้นกันหน่อยโอ้มาสีฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ยังครับยังครับอ่าเป็นการ์ดของใช้ครับของสีฟ้านะครับ
โอเค นี้
ของใช้ของสีฟ้านะอ่าคุณคุณอ่าพิยวันเขาใช้เล่นอยู่นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายโอ้สีม่วงครับฟอยล์เปิดไปเลยอุ้ยไคโด ไคโดหมื่นสองใบนี้ดีใบนี้ดี
เปิดมาก็ยากเลยเว้ย
ใบนี้ดีครับใบนี้ เอส อาร์ เห็นไหม เอส อาร์ อยู่ใบที่ซองแรกนะ
ซองแรก อ่า
อ่าโอเค ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วรู้เลนแล้ว
แค่ซองแรก
อ่ะมาซองต่อมานะครับเป็นการ์ดนะครับอีเวนต์นะครับของสีม่วงนะครับ
อีเวนต์อีกแล้ว
โอเคแล้วก็สีฟ้าอีกแล้วโอ้โหมิสเตอร์อะไรเนี่ย Double Finger ครับ
ดับเบิลฟิงเกอร์ใช่
สีฟ้านะครับแล้วก็เป็นคุณปู่เฮียวอ่ะคุณปู่เฮียวนะครับเป็นของสีแดงนะสีม่วงอีกแล้วครับสีม่วงก็เป็นลูกน้องของไคโดนะครับและใบต่อมานะครับใบต่อมาเป็นฟอยล์ยังสีเขียวครับเป็น ยังไม่ฟอยล์นะอ่าผมก็พลาดอีกแล้ว ใบนี้เป็นสีเขียวนะเป็นอีเวนต์สีเขียวนะครับ
ปกติ ที่เราถนัดเปิดการ์ดกันเราไม่เคยเจอที่มันแบบว่ามีหลายใบจัดขนาด
และ ใช่ สุดท้ายก็เป็น ไคโดอีกแล้วโอ้โหเป็นควีนจ้า
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ เอสอาร์
อืม
ธรรมดานะอ่าเพราะว่า
อ่าเป็น R ครับเป็น R ธรรมดา
ไอของม่วงอ่ะมันมี เอส อาร์ แค่สองใบ
ครับ
คือมันจะมีแค่ไคโดกับคิง เออที่เหลือพวกหม่ำเท่งโหน่งอ่ะ
อืม บอกให้ลง
ไม่ใช่ดิเท่งกระโหน่งอ่ะเป็น อาร์ หมดเลยพวกหม่ำมันเป็น double R ให้เป็นเอ่อ เอส อาร์ คนเดียว
ใช่แล้วครับก็เป็นการ์ด ฟอยล์นะครับของอ่าควีนนะแล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้า character นะครับของหนูน้อยคนนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ของสีแดง ต่อมาอ่าเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงนะ blocker นะครับของสีม่วงนั่นเองนะแล้วใบนี้สีเขียวอีกแล้วโอ้โหเพนกวินนะเพนกวินเป็นเพนกวินนะครับ
บล็อกเกอร์นะ
อันนี้เล่นได้เหมือนกันนะเล่น deck ของเขาเองอะนะ อ่
ได้สอง
อ่าแล้วก็เป็นโอโรจินะครับโอโรจินะอ่า ใบต่อมาเป็นสีแดงครับโอ้โหโรบินครับโรบินนั่นเอง โรบินนะครับแล้วใบสุดท้ายก็จะเป็นด้งเล็กที่เป็นด้านหลังเป็น red film นะครับผมอ่าโรบินก็เป็นอาธรรมดาถูกไหม
ใส่ซองใส่ซองวะ
ใส่เลยครับ เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเราได้มาสองซองเราอยากได้เพิ่มเดี๋ยวเราต้องหาก่อนนะอ่ามานะครับต่อมานะครับก็เป็นการ์ดอันนี้เป็นซิฟิต้านะครับใบนี้ใส่ได้กี่ใบก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ในเด็ก
โอ้ใบนี้ deck ของเขาเองก็จะเก่งมากๆเลยนะแครอทมาอีกแล้วครับแล้วก็เป็น อ่าดอนคลีสหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วตัวนี้ ใช่ไหม
ว่าจำไม่ได้
อ่าแล้วก็อ๋อ นินจา แฟรงกี้นะครับแฟรงกี้นะแล้วใบสุดท้ายนะครับเป็นอุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดีใจดีใจใบนี้กี่หมื่นวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ สุดยอด โอ้ย ใบนี้อยู่ซองที่เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้ดีใจมาก บอกแล้วว่าผมอยากได้ยามาโตะพูดปุ๊บมาปั๊บ
ขายไหมแค่นั้นเลย
โอ้โหสวยมากสวยมาก
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมัน
เห็นจากด้านบนนี่คือแบบโอ้โหมันคือเซกเซก พี เอ ครับใบนี้ ใครอยากได้นะติดต่อมาได้เลยนะครับ
หมื่นหนึ่ง
เอ้ยขนาดนั้นเลย <laughs> โอเค นะครับไปไปลองถัดไปผมสบายใจแล้วผมรู้สึกดีอ่ะกับบล็อกนี้โอเค
ขาดทุนไม่เท่าไหร่เพราะว่าได้ของตรง
เออใช้ของแบบโอเคครับอ่าไม่รู้จะไปไงต่อเลยอ่ะมาสีแดงครับ
อึกอักอึกอักไปเรื่อย
ต่อมาต่อมาใบนี้เป็นโมเน่ใช่ไหมสีฟ้านะครับ สีเขียวนะครับอีเวนต์ของสีเขียวนะครับโอเด้งนะครับอ่าเจ้าแมวเหมียวนะครับเนโกะมามูชินะครับ แล้วก็บลุกนะครับบลุกโอ้ยบลุกเรามีสองใบแล้วเราเล่นเล่น deck ได้นี้ก็ได้อยู่นะ ใบต่อมาครับโอ้สีเขียวครับสีเขียว อ่าสีเขียวนี้เป็นสีเขียวของคิดนะครับอ่าเป็นสีเขียวของคิดใช้ได้ด้วย นะครับ รู้สึกดีใจ ไปอะไรไม่ถูกเลยนะน่าจะเป็นซองที่ประมาณซองที่สี่ซองที่ห้าประมาณนั้นประมาณนั้น
ๆต้องนับซากหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าสองที่สี่
อ่าซองที่สี่ประมาณซองที่สี่ นะครับ มาต่อมาการ์ดอีเวนต์สีม่วงนะครับแล้วก็โอ้โห Double Finger มาสี่ใบแล้วมั้งตอนนี้สองบล็อก
อืมสองบล็อกเกินละแล้วไปเกอร์
อ่า Double Finger มานะครับแล้วก็โอ้ใบนี้กบ
เออ
คิโรมาสึเหรอ
ไม่ใช่เออใช่ชื่อเคโรมัสึ
เออประมาณนี้นะครับสีเขียว
ใช่เคโรมัสึ
อ่าแล้วก็เป็นอ่าสีแดงนะครับเป็นชอปเปอร์นะครับแล้วก็อ่าสี
อ่า
มิสเตอร์วัน
มิสเตอร์วัน
มิสเตอร์วันอันนี้ของใช้ของของเขาครับเขาได้ใช้
มนุษย์ดาบ มนุษย์ดาบมนุษย์ดาบ
แล้วก็ อ่ะอีกแล้วมาอีกใบแล้ว
โซฟา
โดฟามิงโก้นะครับ โดฟาใบนี้น่าจะมี deck ของเขาใช่ไหมครับ
โดฟามิงโก้มีเป็น leader ด้วย เป็นเด็กเศษเทพโจรสลัดนะครับ การเปิด top deck หาพวก
หาพวกใช่ไหม
ลงฟรีถ้าคอสี่หรือต่ำกว่าที่เป็นเจ็ด
อ่า มาซองต่อมาครับ ปู่เฮียวนะครับ เป็นปู่เฮียวนะ แล้วก็เป็นเด็กน้อยคนนี้อีกแล้ว อ่าหมาครับ อินุอะไรนะ
ฮิโนอาราชิ
อินุราชินะครับ
เนโกะคุ
แล้วก็เป็นอ่าการ์ดอีเวนต์ของสีแดงนะครับ
งานวัวฟางเหรอ
อ่าใช่ครับ แล้วก็ใบนี้ก็เป็นเก้าปอกดับแดงนะครับ อีกใบหนึ่งนะ และต่อมาเป็นสีม่วงนะ สีม่วงใบนี้ออกอีกแล้ว
เปิดมาใครทำมาหรอ
สีม่วงมาอีกแล้วนะครับอ่า
โอเคตัวที่สองแล้ว X เล็ก
อืมเราได้ X Deck ที่เป็นแบบอันนี้อีกแล้ว
ใช่ของเอ่อหกล่อง
หกล่องน้ำพานะครับ
หกอกล่องท้องไม่ใช่
<laughs> อันนี้ อันนี้ลบหมื่น
ลบหมื่น
การลบหมื่นของสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสีม่วงใบนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันนะ
ออกเออเนาะเอาตัวเอง
อันนี้ก็ อันนี้ก็เห็นออกถี่เหมือนกันนะโอ้โหมาอีกแล้ว
โอโรจิ
โอโรจิครับ
โร
อุ๊ย
นี่ไม่ได้เลยไคโดไคโด
มาแล้ว มาแล้ว leader ไคโดสองสี่ครับ และซันจิ ซันจิได้มาสองใบแล้วนะครับ
โอ้โหการเท่ๆนะแต่ว่า
อืม
ไม่มา โรโรโร
<laughs>
ไคโดไงนะไคโดมาแล้วโร
อ่า มา แล้วก็เป็น เจ้า ไปเลยครับ ไปเร็วๆครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นกลุ่มฮาร์ดนะครับ แล้วก็สีแดงเป็น อ่า ผลสมายของสีม่วงนะครับ
ฟ้าป่ะ
สีเขียวอีกแล้วครับ X Deck X Deck ครับ
ไอเด็กเวอร์ชันเขียวเหรอเมื่อกี้
X Deck เวอร์ชันเขียวครับ
เมื่อกี้ฟ้าเพิ่งไปเองนะ เมื่อกี้ม่วงไปเองนะ
<laughs> ม่วงไปเอง X Deck มาถี่นะอันนี้
เอ็กนี่มีทุกสีจริงๆป่ะ
เขาเป็นคนหลายใจครับ อยู่หมดอะอยู่หมดทุกกลุ่มอะ
ถ้ามันเป็นเทพมันก็คงเข้าไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีเวนต์ของ โอเด้งนะครับ แล้วก็อ่ากลุ่มพันธมิตรหมวกฟางนะครับ
ให้พี่เขาดูนี่ได้เลยคุณ
แล้วก็ อันนี้นะครับเป็น
ให้พี่เขาดู
อ่าสีเขียวนะครับ
ทันจิโร่ทัน
คันจิโร่นะครับ
ทันจูโร่
คันจูโร่นะ แล้วก็ อ่าใบนี้ก็คือ
เทโรนา
เทโรนาผมตื่นเต้นตอบไม่ถูกไม่ถึกเลยเลยเนี่ย อีโซครับอีโซสีเขียวนะครับ
ฟอยไม่ใช่หรอไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ แล้วใบสุดท้ายเป็นสีฟ้าของเขาอีกแล้วอ่ะเขาอีกแล้วอ่ะของใช้ของสีฟ้าครับ อืม ของใช้สีฟ้านะครับ ครับ เราแกะซองปุ๊บมีแผนกใส่ สลิปให้เลยนะครับ <laughs> อันนี้สีม่วงนะครับ เป็นสมายนะผลสมายนะโอ้อันนี้
มาแล้ว
อ่ามัลโก้นะครับ มาอีกแล้ว
ทันจูโร่
นะครับคันจูโร่ โมโมเอ้ยอะไรนะ ไม่ใช่โมโมอะไรนะจำไม่ได้แล้วเป็นผู้หญิงนะครับ
เออ
เป็นเด็ก
รู้แล้วแหละแหมส่ง
<laughs> อ๋อมา เขาก็ได้ครับสองสี
เออเขาได้ของสีมีแบบออกไปยังวะยังไม่ออกนะ
ยังไม่ออกเรายังไม่ได้เลยอ่าแล้วก็มาเป็นไอ้ใบนี้ครับคุมะใบนี้เราได้มาแล้วในบล็อกที่แล้วนะ เอออุ้ยเรารู้สึกว่าเราได้ leader ไม่ซ้ำเหมือนกันนะ leader ที่
leader ตอนนี้ยังไม่ซ้ำเลยเนาะ
ใช่ใช่ leader อยากได้ leader อยู่คนหนึ่งโซโล
เออเออเลย
อยากได้ leader คนนี้ ขอให้มาเหอะนะ
เข้ามาเล่นได้นะ
อ่า อันนี้สมายเป็นไอ้ไอ้ปีศาจของซีซ่าครับโอ้โบโทโลมิว
สไมลี่สไมลี่
อะไรวะ
มาโทโล
บาโทโลมิโอ เรียกผิดอีกแล้วอ่าครับ แล้วก็เป็นอ่า
วานิลา
ผลสมายวานิลาของสีม่วงอ่าของใช้ของสีฟ้าครับ แล้วก็อันนี้สีม่วงเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายก็เป็นสีม่วง
พี่ซาสกิอันเนี้ยพี่ซาสกิใช่เป็นของวังนภา
อ่าอ่าซาสกิอันนี้ เพจวัน
ใช่เพชรวันหรือเพตันก็ได้
ของร่อนนภา มาอีกแล้วเพจวัน
มาสองอย่างเหมือนกันแต่ แต่ในการ์ตูนภาพก็เพตันแต่ว่ามันอ่านว่าเพจวันนั่นแหละ จริง
ครับแล้วก็มาต่อมาเป็นดอนคลิฟนะฮะแล้วก็อ่าของใช้ของสีแดงนะอีเวนต์นะครับ แล้วก็เป็นสีม่วงนะ อ่ากลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะคนนี้รู้สึกว่าเคยเป็นทาสมาก่อนนะแล้วมา
เอสอาร์ออกใบเดียวไม่ได้จริงๆบอก
อยู่กับลอนะ แล้วก็จะเป็นอ่าเจ้าคิลเลอร์นะครับ อยู่กลุ่มโจรสลัดของคิดนะครับโอ้ใบนี้นะครับ สวยงามมาก
เอสอาร์มันต้องออกสามแต่ว่าไม่เลท
ใบนี้เป็น R ใบนี้เป็น ulti ธรรมดานะ
ที่สอง
ulti ธรรมดานะใบที่สองแล้ว
ม่วงก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย
อืม มานะครับ มาต่อมาอีเวนต์นะครับของสีฟ้าอีกแล้วบาร์เวิร์กใช้ได้เล่นได้เลยนะ แล้วก็เป็นสีม่วงนะครับ ต่อมาก็เป็นอ่าเพนกวินอีกแล้วเพนกวินเนี่ยเยอะจริงๆ แล้วก็จินเบนะครับจินเบอ่าอยากได้ก็มาเลยเห็นไหมโซโลครับโซโล อันนี้เอาไปเล่นได้เก่งมากๆเลยนะ
โซโล มันจะเป็นเมตา
อ่าแล้วก็อุซบครับอุซบฟอยนะครับ
ครบแล้วนะตอนนี้ leader
leader น่าจะครบแล้วนะครับ เราสองบล็อกเราก็ได้ leader ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้ว
อืม
นะอ่าแล้วเราก็ได้ เป็นไง ครบด้วยเช่นเดียวกัน บอกเลยนะ ดวงนะ เราไม่ได้แบบว่าเปิด
เป็นตัน
ยี่สิบตั้นเปิดอะไรขนาดนั้น เราเปิดแค่สองบล็อกนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็จะมีวาโก้นะครับ อันนี้เป็นสีเขียว เอ้ย สีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นเนโกมามูชิ
พูดผิดพูดถูกแล้วทีนี้
นะครับแล้วก็เป็นมิสเตอร์วันอีกแล้ว
ใช่
อันนี้น่าน่าใช้เล่นได้ถนัดเออ
รถดาบ น่าจะครบแล้วแหละเหลือใบเดียวใครอีกใบหนึ่ง
แล้วก็อันนี้เป็น อ่า อีเวนต์นะครับ บวก สองพัน นะครับ ของกลุ่มโจรสลัดหมวกแดง อ่ะ ใหม่อีกแล้ว
เนี่ย คุณสลัดหมวกแดงต้อยหมวกแดงเหรอ
เดโบ
หมวกฟาง
กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับ เออ
คุณตัวสลัดหมวกแดง
มั่วมั่วตัวไปหมดแล้ว
เอ็กอาร์ออกใบเดียวเองนะตอนเนี้ยหรือว่ามันเป็นพอมันเป็นเซก
เดี๋ยวออกใบสุดท้ายอีก
พอมันเป็นเซก พี เอ แล้วมันจะเอ็กอาร์ออกใบเดียวเมื่อกี้บอกที่เราเอ็กอาร์ออกสองใบออกสามใบ
สามใบ ก็แล้วต้องลองลองรอดูกันนะครับว่า
เออ
เป็นยังไงนะ อ่า อันนี้ ต่อมานะครับ ต่อมาสีม่วง อ่า ตัวนี้อะไรเนี่ย กลุ่มโจรสลัด อ่า มาอีกแล้ว เขาชอบ คนเนี้ย เขาเรียกหากันอยู่เนี่ย ได้แล้วสองใบ
ผมขาดอีกแค่สองใบเท่านั้น
ครับ
อ่ะสำหรับ
ขายครับใบละร้อยขายใบละร้อย
ไม่แลกกับเบปโป้เหรอ
ได้ได้อยู่เดี๋ยวเราแลกกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอ่า มาต่อเลยครับ บาโลทิโอใบนี้มันซ้ำไอ้บล็อกนี้ซ้ำเยอะมากเลยนะรู้สึก
พูดชื่อถูกพูดชื่อถูกหมดเลย
เออ แล้วก็อันนี้
ผมทำไม
ผลสมายครับโอ้
อ๋อเก็กโคโมเรียมาอ่ะก็ตื่นเต้นเลย
อ่าเกโคโมเรียแล้วก็ ด้ง เกโคโมเรียนั้นอะไร
เก็กโคโมเรียตัวนี้ skill เขาค่อนข้างเจ๋งนะ
เป็นเป็น เอส อาร์ ป่ะ
เป็น อาร์ ธรรมดา
อ๋อเป็น อาร์ ธรรมดาอีกเหรอ
ใช่ใช่เก็กไม่อันเนี้ยมันออกบล็อกสีเนี้ยมันจะมี เอส อาร์ แค่ อ่านี่ไง เอส อาร์ เขาขึ้น อาร์ เขาจะเป็นงูกับเหยี่ยว
งูกระเหยี่ยว
แล้วก็จระเข้สามตัว
อ๋อ
งูเหยี่ยวจระเข้
นี่อยากได้ พี เอ พี เอ ก็ออกเป็น พี เอ นี้ไปแล้ว แล้วก็อันนี้ครับเป็น อ่า คาวิเดส
คาเวนดิส
คาวิเดส อ่าของใช้บล็อกเวิร์ก
โอเค
นะสีเขียว
จริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่ชาวบ้านนะมันเป็นนี่นะมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นตัวเจ้าหญิงที่เคยเคยสวยมาก่อน
อันนี้ อันนี้ซูโม่อ่ะที่ที่
ทำไม
ที่นักมวยปั้มที่มันชอบไอ้ ที่เป็นผู้ชายอ่ะมันไม่รู้อ่ะ อันนี้ อ๋อมาอีกแล้วครับ
แบ็คมาเรียแบ็คมาเรียคือ
แบงมาเรียสองใบอีกแล้ว
จริงๆแบ็คมาเรียสองเพจเพจตามสองอุลติสองแล้วนะ
อันนี้ก็เล่นม่วงได้นะยิงจะทิศ ว่าไปเล่นม่วงได้อ่ามาอีกแล้ว สีฟ้านะครับ
อ่าอ๋ออันนี้ตัวท่าใหญ่นี่
อันนี้มีสองอันสามอันแล้วเนี่ยเห็นอยู่ ข้างล่างนะมีวาโก้นะแล้วก็อันนี้
ขอขอข้อได้หน่อยนะจริงๆ
อ่าอลอง
เอ้ย
พูดปุ๊บมาปั๊บ ขอปุ๊บได้ปั๊บ ขอปุ๊บมาปั๊บเลยครับ เอออันนี้อันนี้ก็คือเป็น เอส อาร์ ใช่ไหม อ่า เอส อาร์ ขอปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ
แรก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แรกก็โซโล
เออโอเคอันนั้นอะไรในนั้นใช้ได้อยู่
โซโลแหงอยู่
เออ มาต่อไปครับอ่านี้เลดฟิล์มอยากได้อุลตะอุลตะที่แบบ
ตลกอ่ะ ไม่ตาไม่ตา
เอามาเอามาแบบสะสมอุ้ยใบนี้ยังไม่มี
ยังไม่ออกเลยนี่ อ๋อใช่ลืมไปเลยลืมไปเลยอุ้ยอ๋ออุ้ยได้ไง
นี่ไง เออ นี่นี่แดงแดง แดงครับ
ตัวนี้เขาเกิดมาเพื่อฆ่าโซโล จะได้เปรียบ
แสดงว่าแสดงว่า
คนนี้คนนี้เราแอบเราพูดอย่างเดียวจริงๆเขาเป็นเด็กที่เล่นกับเขียวเขียวและ เขียวและแดงได้ดีนะสำหรับเด็กคนเนี้ย
เจ้าเนี่ย
แต่ว่าเหมือนมันลด character อย่างเดียวพันหนึ่ง
เดี๋ยวใครอยากรู้ skill นะติดตามเพจเรานะครับเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด
ตามช่องเราไปเนาะ
subscribe นะครับให้กับเราช่อง OMC OHMYCARD ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่เราจะได้หาบล็อกมาเปิดนะครับ
แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็น Mister All Sunday ไว้นะ
โอ้ยใบนี้เป็นสีม่วงไงหัวโขก
ยังไม่ออกเลย
สีเขียวโอ้โห
ที่ โอ้โห
รู้สึกว่าตอนนี้ออกมาสองแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรสบายใจแล้ว
เขาได้ไงของเขาอ่ะ
คุ้ม
อืม ของเขาไง ไปเรื่อยละ เปิดไปเรื่อย ไปไป โอ้โห อันนี้ก็เป็น เอส อาร์ นะ
เอส อาร์ เหรอ
ใช่ นี่เป็น เอสอาร์ของ
อ๋อใช่ เอสอาร์ ครบแล้วนี่ถ้างั้น
เออ
King เอส อาร์
King เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ King สวยมาก
นี่ไก่อ่ะ อ๋อใช่แต่มันไม่ใช่
มาอีกแล้ว
พี เอ เนาะ
เปซิฟิต้า นะครับ แล้วก็เป็น
นี่เราได้พีซีซ่าแค่สามใบกันเนี่ย
สี่ใบแล้ว
สี่ใบแล้วใช่ไหม
อืม แล้วก็ฮิโรมัสึ อ่ะ บอลเคมาอีกแล้ว บอลเคมาอีกแล้ว
อ๋อบอลเคตัวที่สองเลยเนี่ย
จินเบ
บอลเคตัวที่สองเลยเนี่ย มิสเตอร์ทีไม่ออกเลยอ่ะ
อ่า และซองสุดท้ายครับ ดูซิว่าจะได้อะไร
มิสเตอร์ทีเปิดได้บ้างไหม มิสเตอร์ที
มิสเตอร์ทียังไม่มี มีใบเดียวเอง มิสเตอร์ทีตอนเนี้ย
ใช่มิสเตอร์ที
อ่า นี่ครับปึ๊บ อ่า บาโลเวิร์ครับ สีม่วง สีม่วงอีกแล้ว อ่า ก็เป็นสีม่วงอีกแล้วครับ อีเวนต์ อุ้ย ซองนี้ได้ เอส อาร์ สี่ใบ
บล็อกนี้ได้ห้าสี่ใบ
บล็อกนี้ได้ เอส อาร์ สี่ใบ
แล้วก็เซกพีเอหนึ่งใบ
แล้วก็เซกพีเอหนึ่งใบถือว่าคุ้ม
โคตรคุ้ม
คุ้มมาก
จริงๆใช้คำว่าโคตรคุ้มเลยก็ได้
มี อ่า เอส อาร์ ครับ เซกที่เขาจะออกก็คือ สามถึงสี่ ใบ
ใช่
นะ แล้วก็จะมี พี เอ ที่จะออกมา หนึ่ง ใบ
ใช่พีเอหรือเซก
พีเอ หรือเซกนะ ที่จะออกมานะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว
ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
เราก็ได้มาทั้งยามายามา <laughs> แบบยามาโมโตะนะครับ แล้วก็เชียง
ยามาโตะยามาโมโตะเลยเหรอ
ยามาโตะครับ
อุ้ย
สวยไหมสวยเนาะ
มันก็เข้ากับว่ามันก็มีความจะเล่นได้แล้วนะเนี่ยเพราะว่าเรามีโซโลสอง
อ๋อ ใช่
ใบนั้น
อ๋อ
ก็น่าจะโซโลอยู่ดีอะ
ได้ก็ได้อยู่
แดงได้สเต็ปทูแล้วนี่ใช่ไหม
โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ อ่า พวกเรานะครับ OMC OHMYCARD ก็ต้องขอลา อุ้ย ยัง ยังลาไม่ได้ ลืม
อยากได้ใครบอกก่อนคุยกันก่อน
มันมีใครบ้างวะ เอาสีแดง
ถ้า เดี๋ยวก่อนเพิ่งถ้าแดงอ่ะ มีคาวินดิส ใช่ ถ้าแดงจะเป็นคาวินดิส
เออ
ถ้าเขียวจะเป็นพวกหมาพวกแมวอ่ะ
เราลุ้นนะปึ๊บ ชัดเลย ม่วงไหม
เขียวอ่ะ
เอาลองดูดิ โอ้ฟ้าครับ เป็นเทโรน่าเหรอ
ไม่คือตอนแรกเลยอ่ะช่อง spoil บอกว่าโคโรนาเนี่ยอาจจะมีคนแย่ง
อืม
skill มันเด่งนะ
รอดูนะครับ รอดู
เทโรน่าคือมันลงมามันเปิด top ห้าแล้วก็เลือกไว้บนไว้ล่างง่ายๆเลย
เปิด top ห้าไว้บนไว้ล่างนะครับ
ใช่
อ่ะ เราโอเคแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
หลับฝันดีเลิกเล่นการ์ดได้แล้วจริง
เราฝันดีได้แล้วนะครับ เรานะครับช่อง
ๆบล็อกนี้ปังบล็อกนี้ปังไปเยอะ
OMC Oh My God นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้สำหรับช่องเรานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ฉันจะต้องเป็นโจรสลัดให้ได้เลย